ห้าราศีจะรวยส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ช่วงนี้ดวงของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดีและเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวัง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีจะรวยส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาโค้งสุดท้ายของปี ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร ดวงโชคลาภโดดเด่น โอกาสได้เงินฟุกๆ ไม่คาดฝัน จะมีข่าวดีเข้ามา จากตึงๆมาการเงินเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี และยังมีข่าวดีเรื่องการทำงานด้วย ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ดวงมาแรงแซงโค้งช่วงปลายปีนี้เลย ข่าวดี ราศีเด่น เรื่องโชคลาภ เสี่ยงไม่ต้องฟังใครมาก โชคอยู่กับตัวตรงๆ ลางสังหรณ์แม่นยำ สิ่งรอบๆ รถยนต์ บ้าน อาจทำให้เกิดโชคลาภที่ดี ปัญหาเป็นราศีดวงแรงจะแรงดีไม่ห่วง แต่แรงไม่ดี เตือนเรื่องทุกขลาภ ช่วงโค้งสุดท้ายของปี มีโชคลาภได้เงินทอง อย่าลืมแบ่งไปบริจาคทำบุญ โดยเฉพาะทำบุญโรงพยาบาล จะส่งผลดี แก้เคล็ด เตือนเดินทางตรวจสอบยานพาหนะให้ดี เรื่องชีวิตส่วนตัววุ่นวาย มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกัน โดดเด่นการเงิน ราหูเข้ามา บางตำราบอกว่าเป็นดวงดาวแห่งโชคลาภก้อนใหญ่ ปลายปีนี้โอกาสได้อะไรมาแบบฟุกๆ ถูกรางวัล มีข่าวดี เรื่องการเงินแบบไม่ทันตั้งตัว บวกข่าวดีรายได้ประจำด้วย มีความมั่นคงในชีวิตที่ดีมากขึ้น เตือนเรื่องสุขภาพระวังสุขภาพอุบัติเหตุให้มาก ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลข่าวดีถ้านับราศีที่มีดวงดาวการเงินมากองรวมกันได้เยอะที่สุด คือเป็นของชาวราศีตุล ทั้งรายได้ โชคลาภ นอกจากราหูออกไปแล้ว ยังมีดาวพฤหัสส่องสว่าง จะมีข่าวดีการเซ็นสัญญา ร่วมหุ้นลงทุน เจรจาซื้อขาย ส่งผลการเงิน ได้ส่วนแบ่งคอมมิชชั่น มีข่าวดีได้จับเงินก้อนโต ช่วงปลายปีนี้มีโชคลาภมาให้ลุ้น ได้ทั้งเงินก้อน และโชคลาภและข่าวดี หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ